เนี่ย มาเที่ยวในสวนผมได้ นะ กินลูกหอนี่ ลูกหอกับ ผลไม้เป็นเยียนเป็นหนอเป็นตอยัง หลายหน้าสวนผสม <laughs>
น้าสุชาติครับ พาเดินชมสวน
ชมสวนชมสวน
นี่ครับนาอยู่โน่น
นี่ไป
อันนี้คือสวนยางครับสวนยาง นี่ฮะ ยาง น้ำยางเอาขี้ยางไปขาย แล้วก็แต่วันนี้น้ำอะฝนตก นี่ครับสะพาน มาดูกันว่า เราจะไปเป้าหมายเราคืออะไรตรงไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นู่น มีสวนสมลม ผสมผสาน อ้าวไปไหนแล้วครับ นู่นอยู่ตรงนู้นครับน้าสุชาติอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี่ครับเงาะ ปลูกในสวนยาง
อืม
เห็นไหมครับปลูกสวนยาง ยางกับเงาะต้นเงาะนี่ไหนปลูกก่อนครับน้าสุชาติ
อ่าปลูกอ้อก่อน
เงาะก่อนแล้วยางปลูกที่หลัง
ปลูกทีหลัง
ยังยังได้ผลอยู่เหรอครับ
ครับ
ต้นเงาะในสวนยาง
เนี่ย นี่เป็นอ่ะ มันแก่แล้วแต่ไม่ได้แต่ง
แต่งไม่ได้แต่ง
อืม
ร่มรื่นมากนะ
ร่มรื่น
แต่ก็ยังมีผลผลิตนะ
พอได้อยู่เนี่ย
พอได้อยู่เนี่ยดูใกล้ๆนี่ครับเดี๋ยวผมไปใกล้ๆดีกว่า
เนี่ย เออเนี่ย
ครับ นี่ครับนี่คุณน้าสุชาติ
เนี่ย เออเนี่ย
นี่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 เห็นไหม
ครับเนี่ย
นี่ยกโชว์หน่อยโชว์หน่อย
<laughs> เออเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เห็น
เงาะ
เพราะ
ครับ
นะ
ปลูกนะปลูกหลายปีแล้วใช่ไหมครับต้นนี้
หลายปีแล้วไอ้นี่
อ่าครับ
ปลูกปลายาง
อืม
อ่า
ปลูกในป่ายาง
อืม
นี่ครับเนี่ยคือยาง
เกษตรพอเพียง
เออเห็นไหมยาง
ดูเกษตรพอเพียงเนี่ย
ครับ ครับ
นี่ นี่
โอ้โหครับพอได้กินอยู่พอได้กินอยู่
<laughs> ทน <laughs> เอ้ย
เป็นสิบปีเยอะต้นนี้เป็นสิบปีแล้ว อ๋อเนี่ยปลูกอยู่ระหว่างร่องสวนยาง
อืม
เห็นไหมครับ เนี่ย
นั่นแหละต้นมัน
เนี่ยต้นมันอย่างนี้ขนาดนี้
นู่นลูกมัน อืมนี่ กินได้เลย
อืม เอาชวนชวนคนมาเที่ยวหน่อยครับ
อืม
ชวนมาเที่ยวสวนหน่อย
เนี่ย
ครับ
กดกลางไม่ค่อยจับ
อ่ะ
เนี่ย มาเที่ยวในสวนผมได้ นะ กินลูกหอนี่ ลูกหอกับ มาตายเนี่ยก้องปะเนียเยอะ
ครับ
เป็นจวน ผลไม้เป็นเยียนเป็นหนอเป็นตอยัง หลายหน้าทวนปฐม <laughs> ปลูกไว้กระเทศบ่เพียง อ่าเนี่ยลูกล้านมาได้กินกัน นะ
ครับ
เออโยในทวนในตำมันนี้หลงตึงมีความทุกข์
อืม
นาโยก็ เจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบบอกแล้วตอนนี้แต่ยังทำงานได้อยู่ เนี่ยต้องออกกำลังกายเนี่ยในตัวนี้
อืม
นะ
ครับ
คือว่า
เอ๊ะ
ตั้งหญ้าอะไรแบบนี้เกี่ยวตั้งเกี่ยววัดเกี่ยวแตงให้มันดี อย่าให้มันรก ได้ ต้มกันเนี่ยต่ำก็ ทำไปปันนี้ตั้งนานแล้ว แตงใส่ปุ๋ยปีแล้ว
อืม
ตอนนี้ป้าหมาโยเจ็ดที่บอกเกลียวกับแต่ยังขึ้นต้นต่อประมาณ อกเจ็ดเม็ดเลยมันขึ้นได้เป็นมากเป็นต่อได้ขึ้นได้เม็ด แต่ว่าลูกล้านไม่ไกลขึ้นแล้วต่ออายุมากแต่ต่างนั้นต่างนี้ก็พอนี่หลักขึ้นนั่นแหละขึ้นก็เองนี่อย่างที่ว่าจ่ายเด็กก็ไม่ได้นั่งใจขึ้นเองว่า
อืม
เด็กตัววันมันขึ้นไม่ไกลรถไอ้เรานี่อย่างขึ้นได้ก็ต้องทำไปปะนั้น
ครับ
นะ ก็คิดนะจากว่าถ้ามาโย มันน่ะ เราสามารถแปรรูปอีปลูก พลิกยางให้เป็นอากาเทศอ่าปลูกใหม่อ่าตอนปลูกเรียนปลูกหอยได้กับปนีมาสร้างได้บ้านเรา แต่ว่ายัดแต่ยางก็ราคานี้โยไม่ได้เดี๋ยว ปุ่มเลย ซึ่งกาเทศนี่เราอย่างทำพลิกแปลงแต่ว่ามันโลกว่าคิดด้านว่าคิดดีๆนี่มาทางท่านดินกันยังหมากพอได้ทำ ซึ่งผมว่าโยได้ เราบ้านเราเนี่ยอาหารการกินก็โชคได้ จ้างได้มาก ที่เลี้ยงปลาคุดบ่อเลี้ยงปลาก็ได้
อืม อืม
ซึ่งคุดขึ้นแล้วอีปลูกผักปลูกหญ้าก็น้ำมันยังสมบูรณ์ก็ปลูกได้ บ้านเราวัน ซึ่งที่ว่าให้ลูกหลานกลับมาโยกเราในเมืองชีวิตในเมืองนี้ก็ ปุ่มเล่แล้วมันโย ลำบาก กินแต่ อ่า เป็นลูกนู้นลูกนี่โยบ้านนอกนี่ก็ลูกยังมันกันแต่น้อยโยในกรุงเทพนี้ผมได้แล้วนักอ่าอย่างด้านปิดหมาก เราไม่ได้ปลูกเองทำเองเราปลูกเองเลขเลียงได้ เดี๋ยวก็มาทำแบบว่าเนี่ยประถมประทาน เกี่ยวกับมันผมเลี้ยงพึ่งยาก็ไม่ต้องฉีด ถ้าฉีดยาพึ่งผมตาย ถึงเรา อ่าไม่ต้องจ่ายยา ได้พ้น ไอ้นี่มันในร่มเกศร้อนพึ่งไรในร่มเกศร้อนมาโยนี่มาไม่ต้องลงทุนเยอะมากไหมมาโยได้ครับให้มีโยแล้วก็พอได้ตำน้ำโยตำมันโยนั่นลั่งเล็กๆก็โยได้แล้วมัน มันหนอกมันมันป้อม นะ เนี่ยเหมือนชวนคนคนจ้างไม่เล่แล้วน้องพ่อแม่จ้างแต่ลูกไม่มาดูเล่เบิ่มคนเป็น ยี่สิบจ้าสิบหลาย ก็ยังโยไม่จะไหววัดเลยไม่เคยได้ตกแต่ง ซึ่งดีว่าเราไปเจอดินโยอ่าห่านคืองานมาโยตีกว้างเราคิดเพื่อคิดเรายังเราจ้างนู้นจ้างนี่ก็ได้ ก็หมานดี โยในเมืองนี่เหมือนเล่แล้วนี่เอ๋ฮัด มันมันมันหมายพิษกันตาบ่าโยบ้านนอกมันหมายอ่ะกัดแก็บใจกันเลยโยในเมืองบ่มาโยบ้านนอกนี่ผมเล่เหลี่ยม อากาศได้กันอย่างดี บายบายโยในมันบ้านผมจนนะบด รถยาก็ไม่ไม่ไม่แน่น ทั้งเรามาโยนี่โยเบิดดินก็ยังเลวต่างคนต่างตั้มหมนี้ ทั้งไม่โรยบาปหรือ มัวของตัวก็เหมือนยังเป็นทิพย์หลาย พอแม่ให้เลยเร็วนู้นแต่ว่าผมไม่เคยทำไรอยู่นะโปลก ตุ่มไว้นู้น แต่ถ้าว่าแกก็เร็วมาให้โลกอยู่ในเมืองเลยบัดนี้เรามาโยบ้านนอกก็ โยได้แล้ว ที่ผมคิดนะ โปลกนู้นโปลกนี่นะ ทำไปตามบาจ้าที่ว่าเราทำได้นี่
เออ
นี่ปลูกปักนู้นปักนี่ค่ายได้บ่ปักทุกวัน
อืม
ค่ายได้ครับ ให้ตำนี่กาเทศตำได้ปี กับเนี่ยก็จำกันมาเล่โลกผมได้อ่ากาเทศอ่าแปลงใหญ่เนี่ยคือว่าเลี้ยงพึ่งเลี้ยงไรเนี่ยคนมาเล่อ่านบ้านผมนี่กับ หมาก ซึ่งอ่า ระดับผู้นำ อ่าทุกวันระดับผู้นำมา ชุมชนมาในหมู่บ้านนี่เขาคิดว่าไปบรรยายได้ ตัว ตายนี่ ไม่ว่าตายเนื้อ ตัวเม็ด ไปบรรยายให้แปลงใหญ่ได้ได้พี่ กับเนี่ยมาเล่แต่ว่าเตรียมโยนี่นะการก็ ตำต้นไม้ใบเม็ดเลวต้นอ่า ช่องรินอ่า ต้นอ่าได้อ่าประมาณอ่า แปดเมตรนะต้นแปดเมตรเนี่ยเพิ่งได้ปีนี้คนมาเล่อ่านมาถึงก็ก็อ่าให้ตำต้นก็มาก็ตำไม้ ก็ผู้ว่าแบบนั้นก็ อ่าแกมาเล่อ่านไม้ก็แก อันนี้ตำเหลืองมาให้กันได้ด้น
นี่ครับ คุณน้าสุชาติห้วนแจ่ม เย็นวันนี้ก็ มา เอาวัวที่ผูกไว้ ในสนามหญ้าตรงนี้ ซึ่งเป็นสวนยาง เอาวัวกลับไปบ้านเลยครับ
ครับ นี่
เย็นแล้ววันนี้ น้าสุชาติบอกว่าการเลี้ยงวัวนี่ เป็นรายได้เสริม
เด้
อย่างดีเลย
ได้เติม
นะครับ
วันใหญ่กี่บาทแต่ว่าเรามัน
ได้วันละไม่กี่บาทแล้วครับ แต่ว่านี่คือ ความสมบูรณ์แบบของชีวิต
ชีวิตก็
ของเกษตรกร
แม่
คือมีปศุสัตว์หลากหลายชนิด นี่แหละครับ สำหรับวัวตรงนี้ก็สี่ตัว อาจจะไม่คุ้นกับคนแปลกหน้าอย่างผม ในวันนี้ครับ ผมก็พยายามทำความคุ้นเคยแหละครับ แต่ผมอยู่กับเขาช่วงเวลาสั้นๆ อาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านแล้วครับ วัวทั้งสี่ตัวก็ ยังไม่คุ้นกับผมเช่นเคยครับ เห็นผมไม่ได้เลยครับ วิ่งหนีเลย นี่ครับ ผมก็เดินมาที่ ตรงนี้มีเลี้ยงม้าด้วยนะครับ แล้วก็ข้างในก็มีคอกวัวแล้วครับ หมอ หมอ หมอ
มา เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว มา มาลูก มา เร็ว มา นี่ มาลูกมาเนี่ย มัน กับนี่ที่จริงมันกินเองแต่ว่ามันกลัวก่อน อืมอันนี้ เลี้ยงให้กินกะคืนไหนนี่ กินรุงแต่ว่าอย่างยาก โมนี้จบชีวิตจะไม่คนนี่ลำตุงหน้ามันไม่ลำบากแต่ได้ทุกวันนี่ ก็ปลูก เปิดต้นหมากทุกวันปล่อยไม่ได้ว่ากลางก้อนในตุงหน้านี่มันกว้างหน้าเลียง แต่เดี๋ยวนี้ปล่อยไม่ได้ไปปัดอ่า นี่นะ นะเหมือนตำกาติดแต่ไอ้เล่มาแล้วมันปลูกเอาปลูกนี่เดี๋ยวก็ปัดไม่ได้ทุกวันตัดง่ายกินอยู่ ผม แต่ว่าพยายาม ก็เองก็ยังแต่มันไม่พอกินแล้วยา ถึงไปตัดในท้วนอยู่ล้านมั่งท้วนเองมั่ง <laughs> ทำในปันนี้นี่ต้องดูแลมัน ต้นเตียงก็ต้องให้กินน้ำแล้วก็ดูแลมันป้อมเบียงมาแต่ ปกในหลมในไรปอตี ใบอ่า ใบหนึ่งต่อกลมตีทิพร่องนี่ไปวัวกินน้ำ เต็ดกับข้าวหลมนึ่งถั่วบุ้ง เดี๋ยวป้าไปลำไม่ต้องตัดหญ้าให้มัน แต่กันมาปอดเต็ดหน้าเต็ดใจได้ปะเนือน สั่งข้าวหมัก โหลข้าวในตองหน้า หญ้าก็หมาก ลำตุ่มไม่ได้เป็นวันๆไม่ต้องแต่ทุกวันนี้ลำตุ่มไม่ได้คาดไปเดี๋ยวปัดท่วนเผือนก็ ไม่ได้ก็กับทำกระเทศกันครับเนี่ยปุ้มก็ต้องตัดหน้ามาเติมนะตกวันนี้ว่ามัน หญ้ากินมันไม่พอ เจอ สั่งข้าวมั่งไรมั่งเอามาไว้ ให้กินในดูย่ำพ้น แต่ว่านี่ก็ไม่ได้เก็บเกี่ยวที่บ้านผมผมเจอมาตีก็รอยโกนนึง เอามาจันไว้กินตอนคนนักให้ปะเนี้ยผมเจอแม่นี่มา ช่องเมื่อนาแต่ว่ามาโยที่ผมมาปีตัวปีตัวก็ตำเอินให้อ่ะช่องเมื่อนานี่อันทำให้อ่ะ เจ็ดแปดเบิ้ลแล้ว กลับมาได้ปีหนึ่งก็เบิ้ลช่องเบิ้ลได้ปะเนี้ยช่องเบิ้ล ใกล้ทุกปีโลกมัน ปีเจ้ตัวเจ้ตัวนี่ปีนี้ใกล้มาแล้วได้อ่า ยกเบิ้ล นี่ยังโมนองใกล้ปีหน้าเหล่าก็ได้เหล่าต้องตัวนี้ประมาณ <laughs> จักสามเบิ้ลได้เหล่านี่ตีกันต่ำๆ <laughs> ต้นต้นนี้ก็เจอจังเหล็กนู้นแล้วก็มาเกิดมาตั้มปั้นพอได้อ่าสามปีก็มันเกิดโลกก็เนี่ยตกโลกก็ได้ต่อไปเหล่า <laughs> ก็ วัวนี่ถ้าพอได้น้องแล้วใกล้ปีปีมันก็ได้แล้วเบอร์หน้าตัว พอได้น้องเบอร์หน้า ถึงหน้าเลี้ยงนี่ ถือว่า กลุ่มกาเลียวเจเลี้ยงปีต่อปีนี้เราคนแก่นี่ไม่เตะต่ำเลยเร็วนี่ คือว่า เนี่ยกี่ก้อยแต่เงินเดือนนะของรัฐบาลอยู่ก็เหมือนเดือนหนึ่งอ่าตามอายุ ได้เนี่ยเดือนนกเจ็ดร้อย <laughs> ห้าสิบนี่ ยืนลักอยู่พอได้ ไปไหนก็จะดวกจะบาย ใกล้จักตัวรอกตัวพอได้ใจเปล่าเลยแต่คนนี้ผมลำบากจริงเนี่ยพันนี้เลย ต้องเลี้ยงลูกอ่า ลูกพอเกิดมาแล้วก็ไปหน้าไปไหนไรพันนี้ก็ รัดอายกัน กัดนายกันตาม แม่บ้านไปกับป้อมอยู่บ้านเลยเลี้ยงลูกว่างตัวปี ยังไงอยู่กะ เลี้ยงกันเป็นรอบปีตาปี ต่อว่ายัดว่าให้ปล่อยใจยุ่งน้องได้ กะโยลำบากกันแต่ว่าพยายาม ที่โยทุกวันนี้ก็ สบายมากแต่ว่าป้อมโลกก็คนก็ป้อมจะถือว่าไม่มากแต่ทุกวันถ้าคนรอคนก็ว่า ลำบาก แต่เด็กป้อมได้วันหนึ่งอ่ะ ก็หมดว่าได้วันรอยก็ไม่ป้อม ยังเลือตังทุกวันนี้ไม่เลือเลย ได้วันจ้ามรอยเดี๋ยวไม่เลือติดลบ ป้อมได้วันจ้ามรอยแต่เด็กอย่างไรกว่าไปหลวง จริง ถ้าไม่นี่ไม่พอเลย รายจ่ายจู้ ไปลาดทีหนึ่งก็เหวอไม่ตื้อไปปันหนึ่งมันไม่ปอด ขาอาหารกัดกินแล้วทุกวันเจอ ตีห้ารอยไม่ใจเต็มจ๋าเนี่ย ป้อมเนี่ยพยายามที่ว่าโยเนี่ยประคองชีวิตอยู่ได้ป้อมประหยัด ขาละใจเลยครับป้อมไม่เกี่ยว ใจไว้ผมป่วยมันเปื่อน คิดว่าตั้มว่ากระเทศพอเพียง ได้น้อยก็ใจน้อย แต่ว่าปลาอะไรก็เลี้ยงไว้มั่งในบ่อนี่ก็พอได้กินอยู่ พอเราทำเกษตรในด้านนี้อยู่ เป็ดไก่ได้ก็เลี้ยง <laughs> ก็อยู่ได้เดี๋ยวตื้อว่าเดี๋ยวนี้ป้อมก็สบายใจมีความสุขอ่าปันนี้นะที่มีความสุขนี้ก็เดี๋ยวตื้อว่าโลกก็ มัน ตึงลิงตึงกว้างมาแล้วของผมมันป้อมก็ตอนนี้ป้อม มีความสุขแล้ว ที่กินนี่ยากแล้วก็มีความสุขแล้ว นี่ <laughs> โอ้โหเด็กเด็กอ่อนมาเลยตันมุ นี่ ถ้าจะดูมั่งกันนี้ แปง มาตั้งนู้นก้อนก็วัว อืม เราเนี่ย เออ โนมา โนมานี่ก้อยเต็มเลย <laughs> เนี่ย มานุแท้ เนี่ยหลาน เออนี่หลานหลานเนี่ย
ชื่ออะไรบ้างรายงานตัวหลาน
ฮะ
หลานชื่ออะไรบ้างรายงานตัวหน่อยลูก
รายงานตัวลูก รายงานตัว
ฮะ น้องแพรคนไหนชื่อแพรยกมือขึ้น
น้อง น้องแพรกา
นี่แพรค่ะชูสองนิ้วสู้ๆ
สวัสดีค่ะ
แล้วน้องอีกคนหนึ่ง
น้องพลอยค่ะ
น้องพลอยน้องพลอยอยู่ชั้นไหน
อยู่ป สี่ค่ะ
ป สี่ค่ะเป็นคนโตมีน้องอีกสองคน
สอง
น้องน้องชายชื่ออะไรครับนี่
เก้าค่ะ
เก้าไม่ใช่สิบนะ
เก้า
เก้านะโอเคสวัสดีครับเก้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
แล้วน้องเก้าครับข้างหลังนู่นใครอ่ะนั่งอยู่น่ะ น้องแพรคุณย่าคุณย่าชื่ออะไรครับ
<laughs> จำนวนจำนวน
คุณย่าชื่ออะไร
ชื่อย่าจ้ะ
อ่านี่ครับครอบครัวน้าสุชาติ
เออเนี่ยก็กลัว
อ่าสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
บ๊ายบายหน่อยลูก
บายบายลูกบายบาย
หนึ่งสองสาม
บายบาย
บ๊ายบายพูดด้วยพูดด้วย
บ๊ายบา
บายบาย
ย
เสียงดังกว่านี้หน่อย
บ๊ายบาย
บายบายลูก
<laughs> เลี้ยงวัวน้าสุชาติเลี้ยงวัว
หืม ครับเนี่ยเลี้ยงวัว
ถือว่าประสบความสำเร็จกับชีวิต
<laughs> ครับ มามั่งวัวมั่งโยปันนี้แหละ
ครับ
เป็ดมั่งไก่มั่งนัวเล่เต็มไปนะ
ก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะมา
มาจมได้
มาชมได้นะเพราะว่าที่บ้านน้าสุชาติเนี่ยมีกิจกรรมหลายอย่าง
อ่า มี มี
มีเลี้ยงวัวปศุสัตว์หลายอย่างไก่
ไก่
ไก่ไก่ต๊อกแล้วก็
หานด้วย
ห่าน
เออไก่
เป็ดวา
เออยัง
แล้วเป็ดอะไรนะเป็ดเทศ
เป็ดเทศ
แล้วก็ไก่ไก่นี่หลากหลายชนิดครับ
ไก่ ไก่ป่า
มีไก่ป่าด้วยไก่บ้านด้วยนะ
เออ เนี่ย
เยอะมาก
เยอะ
นะ นี่ครับมีม้าด้วยนะ
เออ มาเนี่ย
ครับเนี่ยม้าอยู่ในคอกครับ
เนี่ย
ก็วันนี้ถือว่าได้ข้อคิดที่ดีนะ คุณน้าสุชาติบอกว่า
เออ
ให้อยู่แบบว่า
โยกเทศพอเพียงนะ
เกษตรพอเพียง
มันในร่วงหวาเนี่ย
เออเหมือนในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
ได้
นั่นในหยุดตื้อ
มีพระราชดำรัสไว้
ครับ
คือเหนื่อยยากลำบากแต่ว่ามีความสุขคุณน้าสุชาติบอกว่าได้อยู่
นั่นเลย ครับ มีความทุกข์
ในบ้านเกิด
กับ
นะ
อืม
ถ้าผมได้ฟังมาก็ลูกหลานที่อยู่กรุงเทพหรืออยู่ในเมืองใหญ่
ครับ
หรือทำงานประจำถ้าเกิดจะกลับบ้านเกิด
กลับมาได้
ลองชมดูฮะในคลิปนี้ก็จะบอกไว้ว่า
อ่า มา
คุณน้าสุชาติบอกว่ามาอยู่ได้มากลับมาได้
มาโยได้กับ โยได้ อ่ามาทำได้เริ่มตอนดินได้ก็ยังทำกระเทศขึ้น
ค่อยๆเริ่มต้น อืม อืม
มีน้ำมีได้ทำกระเทศขึ้นดี
ครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะฮะคุณผู้ชมที่ได้ติดตาม
ครับ ครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ผมกับน้าสุชาติด้วยนะ
เนี่ย ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวบ้านน้าสุชาติเนี่ยอยู่ที่ ตำบลอะไรครับนี่ครับอำเภอ
ตำบลนาเนี่ยมันเต
อืมอืม
อำเภอควนขนุน นะ เนี่ย
จังหวัด
จังหวัดพัทลุง
ครับจังหวัดพัทลุงมาที่สวนผึ้งปันแตนะ
ครับ สวัสดี สวนผึ้งมันเตครับ
อ่าอยู่ที่เดียวกันครับ
ครับ
ดูใน Google ได้เลยตั้ง Google ได้เลย
ครับ
ตั้ง จีพี
มาได้เลยครับ
เอส ได้เลยมาได้เลยครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชนบท
ครับ
แห่งหนึ่งนะครับ
อ่า
นะฮะก็หวังว่าในชุมชนอื่นๆในชนบทอื่นๆก็อยากให้เป็นเช่นนี้ครับ
อืม ครับ
นะฮะเราต้องให้ความเจริญเกิดขึ้น ในท้องถิ่นของเรา
อืม มัน
ในชนบทในบ้านเกิดของเรา
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับน้าชาติสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ